วันนี้ครูม่อน ก็มาเที่ยวตรงบริเวณ สวนกระเทียม นะครับ ตำบลแม่คำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย นะครับ มาพบกับ ท่านผู้หนึ่งนะครับที่กำลังใช้โดรนนะครับในการ ฉีดพ่นดูแลรักษา ไร่กระเทียมพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาศึกษาความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่เราอาจจะมีโอกาสได้ใช้ ในอนาคตนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้แรงงานก็แพงนะครับ เงินทองที่เราหามาได้นั้นส่วนหนึ่งก็จะใช้ จ่ายเกี่ยวกับการทุ่นแรง นะครับ เราจะดูว่าการที่เราจะซื้อหาโดรนนั้นนะครับมันมีความจำเป็นขนาดไหนนะครับดีอย่างไรถ้าหากว่าเราใช้โดรนไม่เป็นเลยนะครับเราจะทำอย่างไรนะครับมันยากไหมสำหรับชาวไร่ชาวนาอย่างเราที่จะมีโดรนสักตัวหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับท่านผู้รู้นะครับที่เป็นเจ้าของโดรนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> ครับผม
ขอแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชมพิษคำเงินครับอยู่ที่บ้านแม่คำหนองแหย่งตำบลแม่คำอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย
ทีนี้ผมจะถามเรื่องโดรนหน่อยครับ ทราบ มีความจำเป็นขนาดไหนที่จะใช้โดรนนะครับ
ครับเดี๋ยวนี้ทางบ้านเราก็ขาดแคลนแรงงานหรือเราก็อายุมากขึ้นแล้วจะมา ใช้ถังสปายหลังก็ไม่ไหวแล้วแรงไม่มีแต่ต้องหาเครื่องมือทันสมัยมาช่วย
เดิมนี้มีความรู้เกี่ยวกับโดรนไหมครับ
เดิมๆก็ไม่มีครับเราต้องศึกษาหาความรู้จาก ไอ้ YouTube บ้างไอ้ Google บ้าง หรือ เราก็ติดต่อตัวแทนที่เขามาขายโดรน เราก็ถ้าเราสนใจเราซื้อเขาก็มา ติดต่อเรา
เดิมมีความรู้เกี่ยวกับการใช้โดรนไหมครับ
ไม่มี ไม่มีเลย
แล้วทำยังไงอะครับ
ขั้นแรกเราก็เนี่ยใน YouTube บ้างในโทรศัพท์อย่างเราบ้างเนี่ยเราเล่นโทรศัพท์ไม่มีประโยชน์ มีประโยชน์เราไปหามันจะมีไอ้ เว็บของไอ้ โดรน มือใหม่ ครับเราก็เจาะไปดูเขาจะมีคำอธิบายให้เราหมด มือใหม่จะใช้ยังไงซื้อยังไงติดต่อกันยังไง เขาก็มีเบอร์โทรอะไรให้
ก่อนซื้อหนักใจไหมครับ
ก่อนซื้อ มีความหนักใจมากเราจะใช้เป็นไหม
หนัก อ่า
เราจะเกิดประโยชน์ต่อตัวเราไหมพอเราได้ใช้จริงๆมันไม่ยากหรอก
อ่า
มันไม่ยากแต่ก็มีผลประโยชน์มีประโยชน์ต่อเราเยอะ
ทีนี้ไอ้ปัญหาของเราละลายไปหมดเพราะอะไรเลยครับ
ไอ ความหวังอะไรครับ
เทียบกับว่าความวิตกกังวลว่าใช้เป็นหรือเปล่า จะใช้แล้วมันเสียจะทำยังไงปัญหาสารพัดที่ตามมานี่
อ๋อมันไม่มีแล้วครับถ้าเราซื้อแล้วนี่มันจะมีไอ้ตัวแทนอยู่ถ้าเราเกิดมีปัญหาซ่อมเราจะมีศูนย์อยู่ไอ้จังหวัดละหนึ่งแห่งหรือสองแห่งครับ อย่างเชียงรายก็มีอยู่เวียงป่าเป้าหนึ่งแห่งแม่สายหนึ่งแห่งครับ ของแน็กโดน
อ๋อ อ่าทีนี้หลังจากนั้นพอเราตัดใจซื้อแล้วติดต่อกันเรียบร้อยแล้ว มีการส่งมอบนี่เขาส่งมอบยังไงครับ
ไอเขามาส่งถึงบ้านเลย ส่งถึงบ้านเลยครับมาส่ง
อ่า
ทิ้งไว้ประมาณวันสองวันก็มาอบรมให้เรา3 ถึง
อ๋อ
5 วัน
อ๋อ
อบรมก็ภาคทฤษฎี2 วัน ภาคปฏิบัติประมาณ3 วัน
อ๋อสอนเราทุกวัน
สอนทุกวันครับตัวต่อตัว
ตัวต่อตัว โอเค แล้วก็ได้ฝึกจริงไหมครับ
ไอวันที่3ครับวันที่3ได้เริ่มฝึกจริง วันที่ 3วันที่1ที่2เรียนทฤษฎีไปก่อน
อืม อ๋อเพราะฉะนั้นปัญหาทุกอย่างหมดสิ้นเลยเมื่อได้รับการอบรมเรียบร้อยแล้ว
มันก็มีนิดๆต้อง เราต้องมาต้องใช้จริงอ่ะ
ฝึกทักษะเอง
ทักษะเอง
อ่า